สาม เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ หนึ่ง คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ สอง คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน สาม คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสอง ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง สี่ เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
กรมทางหลวงชนบทหรือทชแจ้งเลื่อนปิดการจราจรชั่วคราวบนสะพานภูมิพลหนึ่งและสองบางช่องทางจากเดิมวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสี่ เป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสี่ กรมทางหลวงโดยสำนักบำรุงทางขอแจ้งเลื่อนปิดการจราจรบางช่องทางบนสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองเพื่อดำเนินการปรับปรุงผิวจราจรโครงการเสริมสร้างผิวลาดยางโพลิเมอร์โมดิฟายด์แอสฟัลต์คอนกรีตหรือ พี เอ็ม เอ จากเดิมวันที่ สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสี่ ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสี่ เป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองห้าหกสี่ จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองห้าหกสี่ ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น จึงมีความจำเป็นต้องปิดการจราจรบางช่องทางบนสะพานภูมิพลหนึ่งและสะพานภูมิพลสองซึ่งในขณะทำการปรับปรุงผิวจราจรประชาชนยังสามารถสัญจรบนสะพานได้ปกติในวันเวลาดังกล่าวกรมทางหลวงชนบทขออภัยในความไม่สะดวกมาณที่นี้ทั้งนี้ประชาชนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นายจรูญแก้วนางนายช่างโยธาชำนาญงานสำนักบำรุงทางทชหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า ศูนย์ หรือโทรสายด่วน หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก
เอาเอามาไว้ในสองฝา
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.